สวัสดีครับ ผม Sakapong Riewsrikul นะครับ ปัจจุบันเป็นตำแหน่ง Senior Brand Director ของบริษัท นูสกิน เอ็นเตอร์ไพรส์ นะครับ ซึ่งบริษัท นูสกิน เนี่ยเป็นบริษัทเครือข่ายนะครับที่ขายอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยเปิดมาทั่วโลก สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เข้ามาในเมืองไทยเองก็ ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วนะครับ คติในการทำธุรกิจของผมนะครับ ก็คือรู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ครับ จริงๆ background ของผมเนี่ยผมจบวิทยาศาสตร์เคมีมานะครับ จบมาเนี่ยก็อยู่ในวงการเครื่องสำอางตลอดเลยนะครับ แล้วจริงๆเป็นคนหนึ่งที่เคยปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายประเภทนี้มาก่อน แต่คราวนี้เนี่ยมาเปิดใจในการเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยเพราะว่าเห็นเพื่อนนะครับที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จมากๆนะครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายคือจริงๆอยากได้เงินนั่นแหละครับนะครับก็อยากได้เงินแล้วเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับโดยการเริ่มต้นจุดเด่นของของธุรกิจนี้นะครับ การที่วันนี้เราจะสำเร็จได้เนี่ยเราต้องช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จก่อนด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้วบริษัทเนี่ยมีขายผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่าง คือตัวสินค้าเองกับธุรกิจ คุณค่าของบริษัทก็คือเราเอาสินค้าที่ดีออกไปแบ่งปันให้คนอื่นครับทำให้คนอื่นเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้น รวมถึงโอกาสทางธุรกิจ คนที่เข้ามาทำเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยตัวสินค้าและธุรกิจของของบริษัทผมเองนะครับ มอบคุณค่ากับคนอื่นได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าขายอยู่สองประเภทหลักๆเนาะสินค้ากับธุรกิจครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองอย่างเนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ช่วยคนได้ทั่วโลกจริง เห็นด้วยไหมครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนเราเนี่ยถ้ามีสุขภาพดีมีความสุขแล้วมีตังค์ใช้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นการที่ได้ช่วยเหลือคนรอบข้างได้เลยครับ ถ้าพูดถึงความสุขนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งเวลาได้แบ่งปันนะครับในเรื่องของสินค้าและโอกาสธุรกิจนูสกินให้กับทุกๆคนนะครับ สินค้าดีไงครับ สินค้าเราเป็นนวัตกรรมระดับโลกที่ลงลึกระดับยีนเจ้าเดียวในโลกครับ ทุกคนที่ใช้สินค้าเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้น เห็นด้วยกับผมไหมครับว่าสุขภาพสำคัญที่สุด หลายๆคนนะครับที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยมีโรคประจำตัวต่างๆนะครับ กินยามาตลอดชีวิตหลายๆคนหยุดยาได้เลย เขามีความสุขมากขึ้นนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญในแง่ของการมอบโอกาสธุรกิจนะครับทำให้เขามีรายได้มากขึ้น แล้วเวลาคนที่มีรายได้มากขึ้นเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้น สุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้น จะดีแค่ไหนครับ ถ้าวันนี้แข็งแรงขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมีหลายธุรกิจเนี่ยต้องปิดตัวลงไปเลยนะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าการที่ผมมีอยู่ใน บี เอ็น ไอ เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆครับเพราะปรัชญาของ บี เอ็น ไอ ก็คือ Givers Gain เพื่อนๆเจ้าของธุรกิจมารวมกันครับที่จะมาช่วยแบ่งปันนะครับช่วยกันคิดที่ทุกคนจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ช่วยกันแนะนำลูกค้าต่อให้กันเพื่อนๆใน บี เอ็น ไอ มีส่วนช่วยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไปต่อในธุรกิจปัจจุบันได้เลยครับ สำหรับผู้ประกอบการทุกๆคนนะครับผมมั่นใจมากๆในระบบ บี เอ็น ไอ นะครับว่าระบบ บี เอ็น ไอ เนี่ยจะช่วยนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นต่อยอดธุรกิจของทุกท่านเองได้ดีขึ้นนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าปรัชญาของ บี เอ็น ไอ คือ Givers Gain นะครับเราเข้ามาเนี่ยเรามาช่วยเหลือกันจริงๆนะครับอยากจะให้ผู้ประกอบการนะครับ ใครใครที่ยังไม่เคยรู้จัก บี เอ็น ไอ นะครับอยากให้ลองเข้ามาดูข้อมูลนะครับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่จะสามารถช่วยให้ทุกท่านเนี่ยต่อยอดธุรกิจของท่านได้ง่ายขึ้นได้ยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณระบบ บี เอ็น ไอ นะครับที่ทำให้เนี่ยมีผู้ประกอบการทั่วโลกมาใช้ระบบนี้แล้วต่อยอดธุรกิจของทุกคนในโลกนี้ได้เลยนะครับขอบคุณพี่ปิงนะครับกลกิจเถลิงนวชาติและ staff ของ บี เอ็น ไอ ประเทศไทยทุกคนนะครับที่นำ บี เอ็น ไอ เข้ามาประเทศไทยแล้วก็ทำให้สภาพเศรษฐกิจผู้ประกอบการในประเทศไทยนะครับต่อยอดธุรกิจได้ดีขึ้นด้วยขอบคุณพี่นิรวรรณธรรมสิริเจริญครับที่แนะนำนะครับ บี เอ็น ไอ ให้ผมรู้จักทำให้ผมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน บี เอ็น ไอ ครับ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆ บี เอ็น ไอ The Top Chapter ทุกคนนะครับที่มีส่วนช่วยเหลือกันในการทำธุรกิจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ทุกครั้งครับขอบคุณครับ